สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox กันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ใน map Mimic ครับทุกคน เขาว่า map นี้ map ผีที่น่ากลัวที่สุดมันจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าลองไปท้าพิสูจน์กันเลยนะครับผม The Mimic อ้าย คือมาดีครับกลัวที่ไหนอะ ดีแล้ววะ เฮ้ย เฮ้ย เอ้า โอ้ อะไรครับเนี่ย พนักงานกลับดึกนะครับน้องๆ อุ้ยอะไรเนี่ย โอ้ เฮ้ยทำไมขนลุกวะ ผมไม่ได้ปวดขี้นะครับ โอ้เช ค้นหากุญแจ อ้าวเจอละ ปลดล็อกประตู ประตูอยู่ไหนครับ โอ้ว้าว โอ้อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง
สกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ
ผมไม่ได้กลัวนะผมไม่ได้กลัว
อิมินา สกาเรนะ
ผมไม่ได้กลัวนะ
ธัมมังอภิปูชยามิ
โอ้
อิมินาสกา
ผมไม่ได้กลัวทุกคนผมไม่ได้กลัวนะ
สังฆังอภิปูชยา
โอ้ย กูทำอะไรครับ
ตัสสะ
โอ้ย
สัมมา สัมพุทธัสสะ
ให้กูทำอะไรครับ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แหมดูจะดูแปลกนะคืนนี้
นะโม ตัสสะภะคะวะโต
ฉันควรจะมาถึงค่อนข้างเร็วๆนี้อะไรวะ
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
ไม่เป็นไรเว้ย แหม เฮ้ยอะไรอ่ะ เอ้ย นรกสิ่งนั้นคือไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย อุ้ย อะไรครับเนี่ย ว้าย สัตว์ เฮ้ยตรงนี้เหมือน อ๋อ ฉันอยู่ อะไรฉันต้องอะไรวะอ่านไม่ทันไอ้สัตว์เอ้ยเหี้ย ฉันเคยหลอนขนาดนี้อย่างน้อยแขนขาฉันก็ยังคงมีอยู่ <coughs> จะให้วิ่งเหรอ โอ้ยกูไม่อยากเปิดประตูเลยเพื่อนๆมาดิสัตว์ โอ้เฮ้ยทำไมเอ้า อะไรเนี่ยเงาแปลกๆนะ ขวาร้ายซ้ายดี โอ้ซ้ายขวา Let's go boy เออ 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 กูกลัว โอ้ย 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 อะไรครับเนี่ย กูหยิบไปฟาดหัวผีได้ปะ นี่ใครเป็นเมนแล้ว โอ้ เป็นเมนแล้วมาเกินการอย่างนี้ได้ไงวะน้องๆ ใครเป็นเมนก็อย่าลืม เอ้ย กูกลับมาที่เดิมปะเนี่ย ฮัลโหล ตามไหนอะทุกคน มันเป็นวิธีอะไรสักอย่างอะ เฮ้ย มีเงาแปลกๆว่ะ อาจารย์เอตัวเอง โอ้เชด ไอ้สัตว์ขนลุก ขนาดเกมมันเนี่ย ถ้ากูหลุดเข้าไปในมิตินี้จริงๆทำไงเนี่ย หลุดเข้าไปในนิวรณ์อะ เออ Home Sweet Home ก็มาครับ มืดจังวะ ทำอะไร นี่เหยียบแม่งเลยแบบลบหลู่แบบขั้นสุด แมน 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 กู twerk ได้ไหม twerk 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 ตัวเหี้ยเนี่ย เฮ้ย ต้องเจอตัวนี้หรือเปล่า เฮ้ย เป็นอสูรนะทุกคน ผมเป็นทันจิโร่ ผมจะดาบฟันคอม ว้า ว้าย ไอ้สัส เจออะไรเลยวะ ไปไปไป เสียเวลา ออกจากที่นี่ดีกว่า ไปครับ ออกครับผม อ่ะ หยอกหยอก เฮ้ย อันนี้ เมื่อกี้มาทางซ้ายใช่ไหม โอเค ไปทางขวา โอ้ เชด อะไรครับเนี่ย โอ้ย ประตูอีกเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ นี่นะครับ ไม่ใช่ประตู โอ้ ตอนนี้เหมือนแบบอะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไร เฮ้ย สัตว์เอ้ย โอ้ย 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 หนูพิษ อะไรคือหนูพิษวะ กูต้องเจออะไรปะเนี่ย อ้าย เฮ้ย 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 ไอสัตว์ เสียงเหี้ยอะไร เฮ้ย ได้ยินเสียงหนู เสียงหนู เสียงหนู เอ้ย เออ กูกลัว เอ้ย สาว สาว มึงน่ากลัวจังวะ โอ้ย เฮ้ย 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 ไอ้สัตว์ เฮ้ย